ไมรัฐบาลไปรังแกคนจนไล่คนจนออกจากป่าท่านว่ามันไม่ใช่ กำลังแก้ปัญหาท่านว่านะ กำลังจะทำถนนที่มันเลอะเทอะเป็นถนนที่ดี ท่านว่าอย่างนั้น นี่คือสิ่งที่ เพราะฉะนั้นพอกันทีเถอะที่หาว่าผมเนี่ยรังแกคนจนนะ วนอยู่อย่างนี้แหละ ทำเหมือนกับไก่ตุดจีนไปได้ แล้วสุดท้ายก็ตายทั้งเราเลยนะ แอบฟังท่านอาจารย์พูดได้เปล่าท่านนายก
อยู่ในเข่งยังจิกกันอีก แหมจริงๆยุบน่ะดีละ จริงๆยุบเถอะ
ใช่ไหม
ยุบเถอะ
อยู่ไปเถอะ
ให้คนอื่นก็ทำ
เออ
นะฮะ
เอา
เมื่อ แม่ผมอยู่ในภาพนี้ได้บอกน้องก้องเขา เกี่ยวกับเรื่องของ สุนัขครับ น่ารักมากคุณเขาฝึกไว้จนได้ดีฮะ
เหรอ หมาฝึกได้อะ
พูดไปได้ ช้างยังฝึกได้ ถามจริงคุณไม่รู้ครับสุนัขฝึกได้ แกล้งถามไปงั้นใช่ไหม
ไม่พอท่านพูดว่าหมาจะฝึกได้เนี่ยผมขำไอ้ท่าน พันตำรวจโททิติราช หนองหานพิทักษ์
ทำไมฮะ
ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เมื่อวานก็ไปตรวจเยี่ยมหน่วยงานเก่าของท่านบกป.เนี่ยนะ ท่านก็ไปพูดท่านบอกว่า มาวันนี้ถือว่ามาบ้านเก่าแต่มาเที่ยวนี้มาเป็นทางการ
กองบัญชาการปราบปรามใช่ไหมฮะ
ใช่ท่านก็บอกว่านะ อยากฝากนโยบายขั้นแรกของท่านที่
มีนโยบายมอบให้
นโยบายมอบให้เลยบอกว่า ผมอยากฝากให้ ไอ้เพื่อนตำรวจทุกคนทุกนายพึงระลึกเสมอว่านะ เราเนี่ยคือกุญแจสำคัญที่สุด ที่จะทำให้บ้านเมืองของเราสงบสุขได้ เรามีหน้าที่ต้องกำจัดผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศให้หมดไป เพื่อให้คนดีมีที่ยืนในสังคม แต่ทั้งหมดนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากเราไม่มีวินัย และไม่ช่วยกัน ยศตำแหน่งไม่ใช่สิ่งสำคัญ การเป็นคนดีเป็นข้าราชการที่ดีเป็นตำรวจที่ดี อยู่ที่การปฏิบัติตน สุดท้ายก็ขอให้เราทุกคนช่วยกันนะกอบกู้บ้านเมืองของเรา ให้กลับคืนมา เป็นที่พึ่งของประชาชนให้ได้อีกสักครั้ง พูดสั้นๆแต่มีนัยสำคัญ
ก็ประชาชนถามเยอะนะครับว่าอันดับแรก ตำรวจเนี่ย จะปฏิรูปยังไง และเป็นอันดับแรกที่ประชาชนที่ปกป้องแผ่นดินที่ผ่านมาทั้งหมด
ครับ
จนท่านประยุทธ์ต้องออกมาเนี่ย อันดับแรกที่ต้องทำคือตำรวจ
ครับ
ก็เจ็บปวดก็พอสมควร ก็เปลี่ยนใหม่นะยศใน10ในร้อยในจ่าในพันไม่ต้องให้ หัวหมู่ เห็นไหม
ฮะ
กลุ่มยังเป็นหัวหมู่
ครับ
นะจะหมื่น ตั้งชื่อใหม่หมดเลยนะฮะ
ฮะ
แต่ตั้งใหม่เลยเนาะ
ใช่ไหมฮะ ตั้งใหม่หมดเลยตั้งชื่อแบบดั้งเดิมให้หมดเลย จะดูขลังกว่าเยอะ
คือตำแหน่งให้มันเท่ไปเลย
ใช่ครับ
ถ้าจำตำแหน่งไม่ได้ไปดูหนังจากจับวงก็ได้ครับแล้วไปหาข้อมูลมา
นั่นละไปดูเลยฮะไปดูเลยฮะไอ้กลาง
เออ
ฮะ
คืนก็ได้มีหนังอยู่เรื่องหนึ่งอะอะไรแผ่นดินแผ่นดินนะ
ฮะ
เออ
แต่แปลกว่างานมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
รบเพื่อไทยเพื่อแผ่นดินไทย เอาเด็กมาเล่นลูกฝรั่งครับ
อืม
ผมงงกับคนสร้างจริงฮะ
<laughs> มันมีเจ๊ดันอยู่ป่ะอาจารย์
ผมไอ้เจ๊ดันไง
เอาลูกฝรั่งก็เป็นอะไรนะ
เรื่องค่าอะไรบดินทร์นะฮะบดินทร์เนี่ย
เออ
อะไร
ก็ไทยแล้วละรบ
เฮ้ย
ป้องกันแผ่นดินแล้วรับดาบเลย
ฝรั่งโปรตุเกสหรือเปล่า
ปรากฏว่าลูกครึ่งหน้าลูกครึ่งฮะแล้วก็ใส่หนวดเข้าไปหน้ายาว
โปรตุเกส เหรอ
ผมไม่เข้าใจว่าคุณจะดันกันหรือว่าจะอะไรนักหนา
เนาะ
งานนี้ต้องหานักแสดงเป็นไทยๆ ไม่ใช่ว่าพอคนดูแล้วคุณจะทำไงก็ได้
นี่กำลังจะบอกว่า
คุณดูถูกประชาชนกันไปหรือเปล่า
เอาแบบพระเอกที่เป็นพระเอกาทศรสนะ เอาองค์ดำอย่างนั้นนะ
มันต้องอะไรให้มันเข้ากับเรื่อง
หาไม่ได้เอาทหารไปเป็นซะเลย
นะ เอาปล่อยเข้าไป
อาจารย์นิดหนึ่งอาจารย์พูดถึงเรื่องของการถอดยศเนี่ยอาจารย์ผมมีตัวอย่างของประเทศสเปนฮะวันนี้เอง
ฮะ อ๋อฮะ
สเปนก็มีถอดยศเหมือนกันนะ
ฮะ ถอดยศเจ้าหญิงสเปนฮะเนื่องจากว่า กระทำความผิด
อ๋อ
นะครับ กษัตริย์ฟิลิปเป้ที่6แห่งสเปนครับทรงถอดพระอิสริยยศเจ้าหญิงคริสติน่าหลังผู้พันกรณีอื้อฉาวฉ้อโกงภาษี
โอ
อืม
นะฮะสำนักพระราชวังสเปนออกแถลงการระบุนะครับกษัตริย์ฟิลิปเป้ที่6แห่งสเปนครับทรงถอดพระอิสริยยศเจ้าหญิงคริสติน่าพระเชษฐภคินีของพระองค์
้
ออกจากการเป็นดัชเชสแห่งปาร์มาเดอมายอร์กา
อืม
หลังเจ้าหญิงทรงพัวพันกรณีอื้อฉาวฉ้อโกงภาษีซึ่งสร้างความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของ ราชวงศ์สเปนทั้งนี้เจ้าหญิงคริสติน่าจะทรงเป็นสมาชิกราชวงศ์พระองค์แรกที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีซึ่งการพิจารณาคดีจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ครับ
ครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เรื่องทุจริตเรื่องโกงภาษีเป็นเรื่องใหญ่มาก
ใช่
ฮะ
ขณะนี้ยังต้องถอดยศเลย
เมื่อวานประเทศจีนใช่ไหม
ให้เป็นคนธรรมดา
ฮะ
เมื่อวานนี่คณะกรรมการโปลิตบูโรเลยนะ
ฮะ
นะ
ใหญ่กว่าศาลนะ แต่ที่น่ารักท่านไม่อุทธรณ์นะ
ท่านบอกแล้วไม่อุทธรณ์
ท่านบอกว่าท่านเสียใจ
รับความผิด
ยอมรับลูกผู้ชาย
ครับ
ไม่อุทธรณ์
ก็ เราเคยคิดว่าให้ตั้งแผนกคดีทุจริต ใช่ไหมฮะในศาล
อะไรเราเคยพูด
ฮะมีแล้วเรียบร้อยครับ
เราเสนอ ครับมีแล้วล่ะ
พอคุณสมบูรณ์พูดปั๊บ เขาไปทำเลย
เออ
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้ว
เอ้า สนชชุดนี้นะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยอะแต่ที่ไหนผมไม่ทราบครับ
อืม
เนี่ยมีกรณีที่ ตั้งแผนกคดีทุจริต
ครับ
เจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็ยาเสพติดค้ามนุษย์ในศาลอาญา
โอ้
สมัยก่อนบอกโอ้ทำกันยากอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
เดี๋ยวนี้ในศาลอาญาแล้วนะ มีผลบังคับใช้ในราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมจัดตั้งแผนกคดีทุจริตคดียาเสพติดคดีค้ามนุษย์ในศาลอาญาแล้วเรียบร้อย นี่นะแล้วก็ศาลอาญาครับรักษาการตามประกาศนี้ ผู้สื่อข่าวก็ได้ข่าวมาเมื่อวานนี้ตัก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 กันนะ วิ่งดังตักตัก แสดงว่าอ้วนหน่อยหนึ่ง
อย่าอยู่ใกล้นะร้อนนะ
ราชกิจจานุเบกษานี่เมื่อ 12 มิถุนายน 58 นี่เองนะครับ
ครับ
ประกาศคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม 3 เรื่องครับ ประกาศเป็นในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็คือเริ่ม
ครับ
บังคับใช้ได้เลยครับ ได้แก่การจัดตั้งแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐในศาลอาญาการจัดตั้งแผนกคดียาเสพติดในศาลอาญาและการจัดตั้งแผนกคดีค้ามนุษย์ในศาลอาญาเรื่องการจัดตั้งแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐในศาลอาญาเรื่องนี้นะเรื่องนี้แรกนะ ฟังไหม
ฟังฟัง
จะได้ไม่ทำผิด
อ่ะ
นะ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 4 มาตรา 7 และมาตรา 10 แห่งพระ ธรรมนูญศาลยุติธรรมคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมออกประกาศให้จัดตั้งแผนกในศาลอาญาดังต่อไปนี้ 1. เรียกว่าประกาศคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม เรื่อง ประกาศการจัดตั้งแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐในศาลอาญา นะ
ครับ
ข้อ 2 ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป
ครับ
ข้อ 3 ในประกาศนี้ นะในประกาศนี้นะ
ครับ
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐหมายความว่า คดีความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมและให้หมายความรวมถึงคดีร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะเหตุว่า รวยผิดปกติหรือมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ เพราะฉะนั้น ใครที่คิดว่าจะกอบโกยคุณดูแลคดี
ฝัน
นะโอ้คดีนี้เป็นราคานี้ราคานั้นเลิก เขาเล่นละ ก่อนเราบอกว่าใครตรวจสอบได้จำได้ไหมฮะ
ครับ
ไอ้พวกที่จะเกเรบ้านเกเรเมือง อะไรฮะ ทาราน้ำเนี่ย
ครับ
มักจะพูดเสมอองค์กรนี้ไม่มีใครตรวจสอบวันนี้มีแล้วครับ
<laughs>
เห็นไหมฮะ
ครับ
เริ่มใกล้ชิดประชาชนมากขึ้นนะครับ ข้อ4ฮะข้อ4เขาบอกว่า ให้จัดตั้งแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐในศาลอาญาโดยให้มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้
อืม
1. พิจารณาพิพากษาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ในเขตอำนาจและโอนมาตามกฎหมาย นะหรือโอนมาก็ได้
ครับ
วงเล็บ2ดำเนินการกระบวนการพิจารณาใดๆเกี่ยวกับคดีทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของศาลอาญาก็โดน
ครับ
ข้อ 5 ครับ ให้มีผู้พิพากษาหัวหน้าแผนกคดีทุจริต และประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐในศาลอาญาเป็นผู้รับผิดชอบงานในแผนก1คน ว่าไปเลย1คนรับผิดชอบ
ครับ
นะ และก็ให้อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาจัดให้ผู้พิพากษาที่มีความรู้เชี่ยวชาญด้านคดีทุจริต ประพฤติมิชอบ ของเจ้าหน้าที่รัฐ จำนวนตามที่เห็นสมควรเป็นผู้พิพากษาประจำแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ ในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์แก่ราชการอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาอาจจะมอบหมายให้ผู้พิพากษาในแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐพิจารณาพิพากษาคดีอื่นใดตามที่เห็นสมควรด้วยก็ได้ ข้อ 6 ครับ แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐในศาลอาญาจะเริ่มทำการเมื่อ ให้เป็นไปตาม ประกาศของอธิบดีผู้พิพากษา ศาลอาญาแต่ทั้งนี้ ต้องไม่เกิน 60 วันนับแต่วันที่ประกาศนี้มีผลใช้บังคับ ข้อ 7 ครับ ให้อธิบดีผู้พิพากษา เรื่อง การจัดตั้งแผนกคดียาเสพติดในศาลอาญาอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 4 มาตรา 7 และก็มาตรา 10 แห่งพระธรรมนูญศาลยุติธรรม คณะกรรมการผู้บริหารศาลยุติธรรมออกประกาศให้จัดตั้งแผนกในศาลอาญาดังต่อไปนี้ 1 ข้อ 1 นะฮะ ประกาศนี้เรียกว่าประกาศคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมเรื่องการจัดตั้งแผนกคดียาเสพติดในศาลอาญา ข้อ 2 ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ข้อ 3 ในประกาศนี้คดียาเสพติดหมายความว่าคดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ตามกฎหมายว่าด้วย วิธีพิจารณาคดียาเสพติด ข้อ 4 ครับ ให้จัดตั้งแผนกคดียาเสพติดในศาลอาญาโดยให้มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 พิจารณาพิพากษาคดียาเสพติดที่อยู่ในเขตอำนาจและที่โอนมาตามกฎหมาย วงเล็บ 2 ดำเนินกระบวนการพิจารณาใดๆเกี่ยวกับคดียาเสพติดที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของศาลอาญา ข้อ 5 ให้ผู้พิพากษาให้มีผู้พิพากษาหัวหน้าแผนกคดียาเสพติดในศาลอาญาเป็นผู้รับผิดชอบงานในแผนก1คน และให้อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาจัดให้มีผู้พิพากษาที่มีความเชี่ยวชาญความชำนาญด้านยาเสพติดจำนวนตามที่เห็นสมควรเป็นผู้พิพากษาประจำแผนกคดียาเสพติด ในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์แก่ราชการอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาอาจจะมอบหมายให้ผู้พิพากษาในแผนกคดียาเสพติดพิจารณาพิพากษาคดีอื่นใดตามที่เห็นสมควรด้วยก็ได้ครับนะฮะข้อ 6 ครับมีอีกแค่มีนิดหนึ่งนะฮะแผนกคดีอาญายาเสพติดในศาลอาญาอาจจะเริ่มทำการเมื่อใดให้เป็นไปตามประกาศของอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาแต่ทั้งนี้ต้องไม่เกิน 60 วัน แต่วันที่ประกาศบังคับใช้ข้อ 7 ครับ ให้อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญารักษาความตามประกาศนี้ ตามที่เห็นสมควรเป็นผู้พิพากษาประจำเรื่องการจัดตั้งแผนกคดีอาญาค้ามนุษย์ในศาลอาญา อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 4 มาตรา 7 และมาตรา 10 แห่งพระธรรมนูญศาลยุติธรรม คณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมประกาศให้จัดตั้งแผนกในศาลอาญาดังต่อไปนี้ 1. ประกาศนี้เรียกว่าประกาศคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมเรื่องการจัดตั้งแผนกคดี ค้ามนุษย์ ในศาลอาญาเริ่มมานะค้ามนุษย์นะครับ ข้อ 2 ครับประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป เอาละข้อ 3 ครับในประกาศนี้เขาบอกว่า คดีค้ามนุษย์นี่หมายความว่าคดีที่โจทก์ ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พ.ศ. 2551 ไม่ว่าจะมีข้อหาความผิดตามกฎหมายอื่นๆรวมอยู่ด้วยหรือไม่ก็ตามให้หมายความรวมถึงกรณีที่มีการขอ ให้ศาลดำเนินการกระบวนการพิจารณาตามมาตรา 29 มาตรา 30 และก็มา